คืออาการที่เกิดจากการเจ็บนี่พวกเจ็บนู่นเจ็บนี่เกิดมาเจ็บเล่นหนักๆคือไม่ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องใช่ไหมพี่
ไม่อะมันก็ใช่มันเราไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพอะแล้วเราก็ไม่ได้เล่นต่อเนื่องมาอย่างพวกที่มาผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
วิธีการที่เขามาเล่นหรืออะไรลักษณะเนี้ย
ครับ
เขาต่อเนื่องมาไหมไม่ใช่เขามาอาทิตย์หนึ่งทีอาทิตย์ไม่ใช่
อ่า
เขาต้องวันหนึ่งเขาต้องมีการออกกำลังกาย
ต้องมีการขยับตัว
มีการขยับตัวหรือนักกีฬาอย่างที่จะแข่งเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เขา วันหนึ่งอะวันต่อวันหนึ่งไม่ว่าเช้าหรือเย็นเนี่ยเขาก็ต้องมาวิ่ง
ครับ
เพื่อยืดกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อแล้วก็วันพุธน่ะเขาจะได้มาซ้อมหนัก มาซ้อมหนักลักษณะเงี้ยไม่ใช่เขามาหนักอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูนะพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าคนที่เขาไม่ได้
อ่า
แล้วก็ต้องหลังเนี่ยก็ต้องยืด
ครับอ่า
จะมีการยืดเส้น
อ่ายืดเส้นครับ
ก่อนที่จะเล่นยืดกล้ามเนื้ออย่างยืดกล้ามเนื้อเยอะมากเลยอะ
ครับครับ
ไม่ถ้าไม่ยืดนะพรุ่งนี้ บางคนจะเริ่มล้าหรือเริ่มเจ็บนะแล้วก็ต่อวันนะ
ครับ
วันข้างหน้าหรือถ้าเจ็บนะเขาจะไม่อยากเล่น
คือก็พี่ก็จะบอกว่าควรออกกำลังกายการออกกำลังกายต้องต่อเนื่องทุกวัน
การไม่ใช่ก่อนก็คือต้อง
อ่า
ถ้าจะแข่งอะต้องเอ็กซ์ไซส์ทุกวันด้วยก่อนแข่งต้องมีเวลากับมัน
ครับครับ ครับ
มีเวลาเช้าแต่นักกีฬาอย่างเงี้ยนี่ซ้อมนี่ถือว่าหนักนะ
ครับ ครับ
ถือว่าหนักถือว่าหนักมาก
แต่คืออย่างนี้ถ้าช่วงจะเล่นจริงๆก็ต้องมาฟิตทุกวัน
ต้องเกือบทุกวันเลยอะทุกวันเลยอะแต่ว่าไม่ใช่หนักทุกวันนะ
ฝึกทุกวัน ทุกวันครับ ครับ
ต้องมีอย่างเงี้ยถ้าผมเห็นแล้วก็พุทธีมันจะหนักทีหนักไป
ไป
ผมว่าไม่รู้นะโค้ชเขาอาจจะแบบสั่งให้นักกีฬาไป
แต่เล่นทุกวันครับแต่เล่นที่อื่น
ก็โอเค
ครับครับครับ
ก็ทุกวันแต่ว่าเออก็นั่นแหละ
แต่คืออย่างนี้ทุกวัน ทำอย่างนี้ทุกวัน แต่วันนี้เพิ่งมาลงสนามเฉยๆแต่ว่าปกติฟิตอย่างนี้ทุกวันครับ
ก็ดีก็ดี คือผมไม่รู้ว่า วิธีของโค้ชเขา train มาก่อนหน้านั้น train มาอย่างไงอ่ะ
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แหละครับออกอย่างนี้ทุกวันครับ
แต่ด้วย อ่า
ก็วิ่งเหยาะๆอย่างนี้ทุกวัน
ก็ มันก็ต้องเน้นแรง
ครับเน้นไปก่อน
เน้นแรงกับเน้น แรงกับเน้นการเล่น basic ไปในตัวด้วย
ครับ
โดยพื้นฐานแล้วโดยพื้นฐานโดยลักษณะของการแปบอลหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันก็ต้องคู่กัน
ครับ
คู่ไปด้วยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็มีเกมสักครั้งอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อให้เขายืนตำแหน่งให้ถูกเล่นตำแหน่งให้ถูกเล่นหรือ เล่นระบบทีมอะให้ทีม
ครับ
ระบบทีมเราอะแล้วแต่โค้ชเขาจะวางว่าเขาจะวางตำแหน่งไหนก็ต้องดูตัวผู้เล่น
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องดูผู้เล่นว่าผู้เล่นเหมาะสมกับเกมที่โค้ชวางไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าใน basic เบื้องต้นนี่ก็ต้องเน้นแรง
อืม
เน้นแรงคู่กับการเน้น basic
ครับ
คู่กัน
ครับ
แต่ก็จะพยายาม ในลักษณะของบอลยุคใหม่เนี่ย การเน้นแรงมันต้องไปกับบอลไปกับเกมมีเกมมีเกมกับบอลเนี่ยมันจะไปมันทำให้เกิดนักกีฬามันมีความสนุก
ครับ ครับ
แต่ถ้าปล่อยให้มีการ รู้สึกวิ่งเกือบทุกวันหรือวิ่งอะไรทุกวันเนี่ย มันจะล้ามันจะเบื่อแล้วมันจะเบื่อมันจะ
สนุกพี่จะบอกว่าให้สนุกกับเกมด้วย
มันเพื่อ ให้สนุกกับเกมการมีเกมเนี่ย
ครับอ่าอ่า
วิ่งอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงกับเล่นเกมครึ่งชั่วโมงนะ เขาอยากจะเล่นเกมมากกว่า
ครับ
เล่นเกมแต่ก็ต้องให้โค้ชเขาหาวิธีการว่า เน้นแรงอย่างเงี้ย ให้เขามีเกมยังไงมีตุ๊กตาให้เขาเล่นกับเกมยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาสนุก
ครับ
มีฟาร์ม
ฝึกอย่างนี้ก็ส่วนหนึ่งเล่นกับเกมก็ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งเกมผมอยากถ้าอย่างเงี้ยต้องให้มีการเล่นกับทีมเยอะๆเล่นเป็นกลุ่มอ่ะ
ครับ ครับครับ
เป็นกลุ่มเยอะๆโดยผมว่าโดยที่พื้นฐานเบสิก ก็ดีนะแต่ก็ต้องเน้นเป็น เน้นการเล่นเป็น
เหมือนเล่นลิงเล่นอะไรส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ลิงก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ลิงก็เป็นทักษะส่วนหนึ่งแต่ว่า ต้องให้เขามีเกม
ครับ
อะเกมเล่นอย่างเงี้ยเหมือนโคหนูเงี้ย
อ่าครับ
1-1 2-2 3-3เนี่ยได้ประโยชน์มากเลยมัน
อ๋อครับ
เน้นแรงด้วย
อ่า
เน้นแรงด้วยเน้นการ
อ่า มันทำให้คนอยากเล่น
ทำประตูด้วย
อ่าครับครับ
เน้นเทคนิคด้วยเน้นดูผู้เล่นด้วยว่าผู้เล่นคนไหนที่เหมาะสม พื้นฐานยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องมาปรับกัน ให้โค้ชก็ปรับว่า
ครับ
นักกีฬาแต่ละคนเนี่ย